หรือสองปลอมนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องเก้ม สกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะฮะ
ช่องจริงหรือช่องปลอม
ช่องจริงตัว
สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี
เนาะ
ท่านที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล
เสียงหัวเจ้านี่
แต่เสียงแต่ช่องจริงต้องมีเสียงหัวเลย
เออบุญมาแล้ว
จากนี้ไปจะเป็นการเริ่มเกม
นี่เร็ว
นำทีมโดย
หัวหน้าเล่นเกมอ่ะ
บ้านฮักฟ้าใสปะทะบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์
เออนั่น แล้วก็บ้านโฮมฮักบ่สามบ้านพุ่นใดเออ อัน
กรรมการมาแล้วกรรมการ
เวทีใหญ่บ่ท่านใดอันดัง เออ อันนี้อันนี้ไม่เล่นเกมเอ้า
เรียกแถว
เอาลูกเอา
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง
มาเบิดหรือยัง
เรียกแถวอ่านักเรียนคุณครูอุ๋งอิงเรียกนะนักเรียนทั้งหมดแถวตรงเพื่อนว่า
ไปเข้าลงทุกขาก่อน
เรียกแถว
เอาจิ
ไปชักธงก่อน
มาบ่ทันได้เบิดทุกคนอยู่ มาถ้าแม่พากันไปใส่เบิด
แถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
แถวตอนกะว่าเนี่ย
จะตีดากนะ ถ้าไม่รีบมานั่นน่ะ
เดี๋ยวบ้านฮักอยู่ไหนบ้านฮักมาช้าซ่อม
โน่นโน่นบ้านฮัก
อีหลี
รีบมาเลยเร็ว
มาเข้าแถวพุ่นพากันไปเข้าโฮมอยู่
ๆคุณครูอุ๋งอิงตีดากเอานะ รีบมารีบมา
เราไม่ให้เวลากินน้ำกินท่าเลยนะฮะบ้านฮักนะครับ ข้าวก็ไม่ให้กินนะครับรอกินพร้อมโต๊ะจีนเลยนะครับ
เพราะมามาซาแม่ม
มาตั้งแต่เช้านะฮะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ของวงการเรียบร้อยนะครับผม
เขาน้ำ
บ่แม่นย่อยเบิดละติบ้านไส
ครับผมอันนี้ชัดๆนะฮะไม่มีการโกงนะครับ
มาถึงก่อนเติมน้ำแล้ว
เออ
เข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งให้ลูกเช็คเช็คก่อน
เช็คทะเบียนราษฎร์
การเช็คทะเบียนราษฎร์ไปแล้ว
อีหลี
ชั่วโมงนี้
อือหือ
ใส่ชุดนี้ก็เป็นสาวขึ้นมาทันที
เออเป็นว่าเป็นอายุหกสิบเป็นว่าบ้านคุณครูอยู่หกสิบ
แฮมและแถวค่ะ
จัดแถวจัดแถว
บ่แม่นคุณครูครูแม่เห็นบ่พุ่นมาแล้วมาแล้วอุ้ยบ้านฟ้าใสน่ารักมากเลยเพิ่นมาเข้าแถวแล้วเห็นบ่ บ้านฮักเด้มาแต่แม่บ้านฮักแหม่
เอาบ้านฮักฟ้าใสสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้วันนี้คุณทุ่มแรงกายแรงใจมาเพื่อวันเกิดลูกสาวใช่ไหมงั้นคุณคุกฝุ่นก่อนปฏิบัติ
ไม่มีฝนเลย
บ้านทางอะไรอีกหลังล่ะจ้า
เอาบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ไปใสเนี่ย
รถแล้วประกาศลงรถแล้ว
โอ้แผ่ฟ้าด้วยดิมากามาคุกกี่ต้มเตี๋ย
ไปขอดูพลังกบหน่อย
พลังกบ
ไหน
เนี่ย
นับ
มาอ่านงมหาเขียดจะหน้าอยู่ในนี่มีอีหลี
นับก่อนนับก่อน มีจำนวนสมาชิกกี่คน
เอาจริง
สีฟ้าบ้านฮักฟ้าใสมีกี่คนเร็วๆแถวนับ
หนึ่ง สองสาม
ห้าหก
เจ็ดแปด
โอ๊ย
เท่าไหร่แล้ว
เก้า
เก้า
เก้าสิบท่านนะคะจากบ้านฮักฟ้าใส
โอ้โห
โอ้โห
มาหลายหลายดอกโอ้ยแค่จำนวนก็กินขาด
บ้านฮักฟ้าใสมาเก้าสิบนะคะ
บ้านฮักฟ้าใสมาทั้งหมดเก้าสิบท่าน
เก้าสิบท่าน
ปา ดผมเป็นอย่างนี้ ลูกสาวที่แจกที่แจกติดคนละร้อยละร้อยละร้อย
<laughs>
อ่า
เอา
อุปกรณ์คุณครูเพิ่นพร้อมแล้ว เอา
อีหยังคุณครูมาซองเบิ่งอุปกรณ์แล้วก็หัวเราะแล้วก็ถอยวันนี้
<laughs> <chuckles>
ไอ้เบิ่งไงกรรมการเบิ่งก่อน กรรมการเบิ่งก่อน โอ
อันนี้บ่แม่น้สปอนเซอร์ได้จ้ะถุงปุ๋ยนี่
<chuckles>
โอ้
ถุงข้าวเหนียว <chuckles>
บ้าน
ถุงข้าวสาร
บ้านฮักบ่แม่นยอมแพ้อีหลีบ่เห็นบ้านฮักฟ้าใสมาเก้าสิบคนนี่
อ่า
ยอมแพ้เลย
มา นี่แล้ว
นี่เด้
น่า
<chuckles>
แทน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 
ไม่อย่างอุปกรณ์นี่ก็เป็นสัตว์แค่รถ
คุณ
กินอยู่ซุมือยังหมดผ่านอีกอยู่
คุณครูรัตนพรคิดว่าอะไร
ฮอทดอกค่ะ
เออ จะมาเล่นอะไรยังไงบ้า
กับหมักแตงเอา
ง แต่ละอย่าง
เรารู้แล้วว่า
อันนี้อันนี้ใครเลือกมาคุณครูรัตนพรหรือใครเลือกมา
น่าจะเล่นตำแตงแน่นอนเลย
<laughs> ทำเถอะ
ใช่ลำ
แตงทอดฮอทดอก กินไม่บากบ่ลูก
นาซีแมน
<chuckles>
ถ้าโบแมนกับนาซีวิ่งพัด
อ๋อ
อ่า <laughs> มารอติดตามครับ
<coughs>
ป้าด
ลูกบอล
มีอย่างเนาะบัดนี้เนาะหมู่เจ้าได้เมื่อยก่อนเด็กนั่งโต๊ะจีนแล้วมื้อนี้
แข่งหยังกันเนาะ
ป้าดมีฮอดเสือกบัดนี้
มันต้องตรงนี้ล่ะ
อ่า
<laughs>
มันต้องอยู่หม่องขี้ต้มแม่นบ่พ่ออาชิตะ พูนน่ะมีฮอดขวดเป่า
เพราะว่าอะไรเราอาบน้ำอยู่นี่อยู่แล้วเพราะว่าเรายังไม่ได้อาบแต่เช้า
อ่า เราไม่ต้องกลัว เราเปื้อนเราก็ไปนั่งโต๊ะจีนได้
ไปแล้วเด้อข่อยเมื่อแล้ว
เอา
รอติดตามรอติดตามว่าอุปกรณ์นี้จะเล่นอะไรบ้าง
<chuckles>
โค้ชอาชิตะ
แล้วรถรถตู้ไปใส่
ยังวะรถตู้ย่านยังวะ
เอา
เออ
รถตู้เสีย
รถตู้แหมรถตู้เสีย
รถตู้ย่านยังวะ
บ้าน
ขี่เขามานี่แล้ววนออกไปพุ่นเลยบ่
ลาหูแล้วเสียผู้ใดเล่นกวนมัว
เออ ฮะ
พี่เกียรติพี่โดม
โอ้
ใคร
ขายสวยวันนี้พี่ขายสวย
เอาบ้านฮักไปใส่เบิด
เดี๋ยว เดี๋ยวช่างแต่งหน้านะฮะมาสาธิตเป็นผู้ช่วยนะ
มามาสาธิตวิธีการเล่นให้ให้ดูหน่อย
วันนี้มาเป็นผู้ช่วย
กรรมการก็ต้องมาเล่นให้พี่
ไปเป็นผู้ช่วยให้สตาฟก่อนนะครับเอาเอาอุปกรณ์แรกเอาเสียกฟางมานะฮะ
เอาเร็วเอาห้อย
ระหว่างนี้นะฮะเสียกฟางมาก่อนนะฮะ
คืออะไร
เอา
คืออะไรโอ้ผู้สาธิตก็ยังโมหูอยู่
มันคืองู
บ่จักว่าบ่หนึ่งว่า
เออโอ้ยคุย
หนึ่งว่าเจ้าต้องบอกว่าหนึ่ง
เออ
หนึ่งเจฟซี่เจ้าต้องบอกน้ำ
เออ
ละเอียดดิ
คุณครูคุณครูแต่งหน้า เราต้องละลายพฤติกรรมก่อนโอเค
อย่าตันมือลาเด้
ดึงออกเป็นสองเส้นโอ้ต้องให้พี่เกมสิ อันนี้ก็เป็นสตาฟไง เออ
เรียนดูนะคะดูนะคะนักเรียนจ๋า
ปวด
เอาเอาแค่นั้น เสร็จแล้วก็เอาฮอทดอก
ป้อนเหรอ
ผูกฮอทดอกให้อยู่
เอา
เอาผูกก่อนเอาผูกฮอทดอกก่อน
ตายแล้ว
เออไม่เอาคนเดียวเอาสองคนเลยแข่งกันนะ
ฮอทดอกคือน้อยแท้
อ๋อ
แม่บี
ดีนะ
แม่บีมาจากในกล่องฮอทดอกขึ้นน้อยแท้
มัดยังเออเหรอมัดยังไงก็ได้แล้วก็ให้มัดฮอทดอกใส่เอวให้อยู่ระหว่างขาห้ามต่ำกว่าหัวเข่า
นั่น
ห้ามต่ำกว่าหัวเข่าอ่าเราสามารถเอาเชือกมัดเอวได้
ขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยนะ
ได้ยีเล่นได้อยู่บ่หัวกัน
ลาบ่ได้เรียนดอกลาแต่ฟังโจทย์แต่ก็เรียนบ่ได้
นักเรียนดูนะคะ
เอออันนี้เอาเปรียบอันนี้สาธิตเฉยๆนะฮะใครมาก่อนจะได้เปรียบนะ
ขวดขึ้นหน่อย
มันจะมีการวางแผน
อุ้ย
นะมัดเอวเออ
เออมันยิงเครียดขึ้นแต่ลูก
มัดจังได้ก็ได้ได้เบิดเอาเออนั่นแหละ
เกมนี้พอกันใช่คิด
เอวน้อยได้เปรียบด้วย
เมีย
เกมนี้พอกันใช่คิด
เลือกให้มันเหมาะกับของเจ้าของเด้อคน
อารัตนาพรอันนี้อันนี้เป็นการสาธิตนะฮะแต่การแข่งขันจริงต้องมีการเดินทางนะห้ามห้ามเอามือจับเสียกนะอ่าแล้วก็ต้องเอาฮอทดอกลงไปในขวดให้สุด
ไม่ยังนี่เป็นยังนี่เป็นยังอะไรอะไรอะไร
เอายืนยืนให้เสมอกันก่อนนะครับ
เอา เอา
คุณครูนับ คุณครูนับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ อันนี้เป็นการสาธิตทำโทษไปขยับรถให้เขาก่อน ขยับรถถอยหลัง รถ
โอ้ย
ที่เขาจีเขา
<chuckles>
ไหน
มันก็ไม่ยากเนี่ย
เอ้า
มันก็ไม่ยากเนี่ย
ทำไมถึงทำได้ แสดงว่าเป็นเกมถนัด นะ
<laughs>
สาธิตแล้ว
แค่สาธิตก็ขำแล้ว
บ้านหักว่าใสสิถอยหนีคือจัง บ้านหักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนี่ยปะเนี่ย
แล้วต้องก้มดูด้วยนะสูงมาก
เป็นไงสู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้
โอ้ยมาตั้งเก้าสิบคนจะไม่สู้ได้ยังไง
เรามาตั้งเก้าสิบ
เออมาตั้งเก้าสิบคนนู่นน่ะ มาเด้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์แม่
ได้ปัจจุบันอยุไสล่ะ
เออ
ยังมา
ไม่ยานเขาอย่างหยังฟาร์มาแม่
อ่าคุณครูร้องเพลงรอหน่อย
อ่า
รอฉันรอเธออยู่
เฮ้
แต่ไม่รู้อยู่หนใด
เฮ้ เฮ้
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อ
คือห้องคอยแท้
<laughs>
อันนี้เกมแรก
เกมที่สองเหรอจ๊ะ
เกมที่สองเขาเอาเปรียบเขาเขาแค่มากับมาก่อนกินกันได้กินแล้วไหม
อืม
อ่า
เออ เอากี่เกม เออ
แล้วมาคือยากน้ำแม่ล่ะแท้เนี่ย
ผู้ใดล่ะ
สองคนเนี่ย สองคนแม่ล่ะ
นี่นี่ <chuckles> อยู่ด่ากัน
สองมือข้างคนนี้ขั้นทอดเองข้างคนนี้
<chuckles> <coughs> อันนี้เป็นการสาธิตนะคะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย หากินง่ายแต่เนาะ
ซอยซอยและพี่น้องฟังซอย สาวสักหน่อย ฮะ
โอ๊ย <chuckles> <laughs>